สวัสดีครับพบกับ Pongsri อีกแล้วนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ วันหยุดพักผ่อนนะครับ ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรพิเศษนะครับ แล้วก็วันนี้ไม่ได้มาแนะนำสินค้าของร้านนะครับ จริงๆแล้ววันนี้น่าจะยังไม่ตื่นด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้แต่ว่ามีคิวที่ต้องออกไปข้างนอกนะครับ ติดนัดกับพี่สาวไว้ว่าจะต้องเอาเกี๊ยวปลาท่าฉลอมที่เขาสั่งไว้นะครับ ไปให้นะครับ ค้างเข้ามา2อาทิตย์แล้ว โดยที่ก่อนหน้านี้ไม่มีเวลาที่จะไปหานะครับ ก็พูดถึง เกี๊ยวปลาหรือสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยวันนี้ผ่องไม่ได้มารีวิวอะไรนะครับ ก็คือ มันเป็นวันหยุดพอดีแล้วก็ผ่องรู้สึกว่าอยากหาอะไรสนุกๆทำนะครับ ปกติแล้วนะครับผ่องเวลาผ่องจะออกไปข้างนอกเนี่ยผ่องจะไม่ได้ เซ็ตทรงผมนะครับ แทบจะไม่ได้เซ็ตทรงผมไปข้างนอกเลย หลังๆนี่คือ ใส่หมวกนะครับผ่องจะมีหมวกใบโปรดทรงโปรดเนี่ย ก็คือทรงประมาณนี้นะครับ ที่ ปกติไปข้างนอกนี่จะใส่ตลอดนะครับหรือไม่ก็เป็นหมวกไหมพรมนะครับ ไหมพรมนะครับ ไหมพรม แต่ว่าการออกไปข้างนอกครับ หมวกพวกนี้บางทีมันก็ไม่ได้เหมาะสมกับทุกๆสถานที่ที่ไปนะครับวันนี้ผมเลยมีคอนเทนต์ ที่จะนำเสนอนะครับ ก็คือเรื่องของทรงผมนะครับ แน่นอนครับ จริงๆแล้วผ่องเซ็ตทรงผมไว้ก็คือทรงประมาณนี้นะครับ ที่จะออกไปข้างนอกไปหาพี่สาว ครับ แต่วันนี้เรามีทรงผมประมาณ 3-4 แบบนะที่ผ่อง จะลองทำนะครับ แล้วก็จะลองให้ดูว่าแบบปกติแล้วผ่องจะหวีทรงหลายๆแบบ เพราะเป็นคนชอบเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆถามว่าทรงผมมันมีผลกับเราขนาดไหนนะครับ มันเป็นเรื่องของความมั่นใจนะครับ เมื่อเราไม่ได้เป็นคนหุ่นดี ไม่ได้เป็นคนหน้าตาดีนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันช่วยเราได้ก็คือ ทรงผมครับ ถ้าเปรียบเสมือนผู้หญิงก็เหมือน คิ้วมั้งครับ ทรงผมของผู้ชายก็จะเหมือนคิ้วของผู้หญิงอะไรเงี้ย ก็คือ ถ้าผู้หญิงเขาเขียนคิ้วก็มีความมั่นใจนะครับ แต่ของผู้ชายเนี่ย หวีผมออกไปข้างนอกหรือมีหมวก ดีๆที่เรารู้สึกมั่นใจนะครับ มันก็ทำให้เรา ออกไปข้างนอกอย่าง เขาเรียกอะไรอะ active นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ทรงผมที่ผ่องลองทำนะครับ ลองเซตถ่ายไว้เนี่ย จะมีทรงไหนบ้างนะครับ ไปดูกัน ก่อนอื่นเลยเป่าผมให้แห้งก่อนนะครับผม แล้วมาเริ่มกันที่ทรงแรกเลยครับ ทรงแรกก็คือ ไม่เซตอะไรเลยครับ เป่าผมอย่างเดียวครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็คือ ตอนนี้ผ่องตัดผมแบบ feel หน้าม้าอยู่มันก็เลยจะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ เวลาเป่าผม ครับ มาที่ทรงต่อไปนะครับ ทรงต่อไปก็คือ หลังจากที่ เราเป่าผมเสร็จแล้วแห้งแล้วนะครับ เราก็ ทรงนี้ง่ายมากครับ ทรงนี้แค่ ทาเจลนะครับ ใส่เจล แล้วก็ขยุมขยุมเลยครับ คือ ผมไม่รู้มันเรียกสไตล์อะไรนะครับ แต่ ผลลัพธ์ของมันที่ออกมาคือ มันจะได้ ทรง นี่ครับ ประมาณอย่างนี้ครับ ซึ่งทุกครั้งที่ผ่องออกไปข้างนอกแล้วส่วนใหญ่ผ่องจะเซ็ตทรงนี้นะ คือมันง่ายดีครับ มันใส่เจลปุ๊บ ขยุมขยุมหน่อย ออกไปเลยครับ นี่ครับ มาที่ทรงนี้นะครับ ทรงนี้ ผ่องให้ชื่อว่าเป็นทรงพี่หนุ่มกรรชัยนะครับผม ก็คือ จะเรียกอะไร ถ้าเป็นตอนสมัยผ่องเด็กๆ ทรงนี้ก็จะเรียกว่าหวีเป๋นะครับ หวีเป๋ไปด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ ด้านนี้ก็หวีอย่างนี้ครับ มันจะจริงๆจะ ให้ความรู้สึกแบบวินเทจวินเทจหน่อยนะครับ ทรงเนี้ย นี่ครับ ซึ่งพอหวีทรงนี้ที่ไรนะครับ อายุ จากที่ดูเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็ <laughs> ดูเพิ่มอายุตัวเองขึ้นไปอีกนะครับ ไปที่ทรงต่อไปครับ นะครับ ทรงนี้ครับ คือใส่เจลเสร็จปุ๊บ นู่นนี่นั่นหวีแสกกลางก่อนเลย แล้วก็ พอแสกกลางได้ที่ปุ๊บก็มาขยุมขยุมหน่อยครับ ทรงนี้ ขยุมขยุมนะครับ ทรงนี้ผ่องจะให้ชื่อว่า ฮาราจูกุนะครับผม คิดเองนะครับผม มันจะดู ยุ่งเหยิงนะครับ ดูยุ่งเหยิง แต่ก็ อาศัยความ มั่นใจเดินออกไปแล้วกัน <laughs> นะครับสำหรับทรงนี้ มาทรงต่อไป มากันที่ทรงนี้นะครับ ทรงนี้คนส่วนใหญ่เรียกว่าเวสลุคนะครับผม แต่สำหรับผ่องนะครับ เรียกว่าทรงหวีเปียกนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ทรงหวีเปียก ก็คือ หวีตอนเปียกนะครับ คือตอนที่ผมแห้งหมาดๆเนี่ยเราก็ใส่เจลไปแล้วก็แล้วแต่คนถนัดเลยครับว่าจะหวีไปฝั่งไหน คือทุกคนจะมีมุมหวีของตัวเองที่ จะไปซ้ายหรือไปขวานะครับ ทรงนี้ หวี สำหรับเวลาแบบต้องไปออกงานไปอะไรที่มันสำคัญสำคัญนะครับ ก็คือให้ความรู้สึกเรียบร้อยดูดีนะครับ แต่จริงๆแล้ว มันเหมาะกับแค่บางคนครับ ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับผ่องครับ เพราะว่า หน้าใหญ่นะครับ ถึงจะหวีเรียบแป้แค่ไหนหน้าก็ยังจะใหญ่อยู่ดีนะครับ มาที่ทรงสุดท้ายนะครับ ทรงสุดท้ายนี่คือผ่องจะหวีบ่อยเกือบจะบ่อยสุดแล้วครับ ทรงเนี้ยก็คือการ หวีปาดข้างหนึ่งครับ ให้เรียบๆหน่อยนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็คือ นี่ครับขยำขยำนะครับ แล้วก็ดึงจะงอยมันลงมาให้เป็นประมาณอย่างนี้ นะครับ นี่ทรงประมาณนี้ ที่หวีทรงนี้ออกไปข้างนอกบ่อยเพราะว่า ไม่เพราะว่าอะไรครับ ตามรอยพระเอกซีรีส์เลยครับผมทรงนี้ <laughs> ส่วนใครมั่นใจแบบไหนชอบทรงผมแบบไหนเนี่ย จริงๆแล้วมันก็เป็น แต่ละคนนะมันเป็น ความชอบของแต่ละคนซึ่งถามว่า มันไม่จำเป็นหรอกครับว่าจะต้องเป็นคน หล่อคนสวยคนหน้าตาดีหน้าตาไม่ดีอะไรเงี้ย ลุคไหนแบบไหนที่มั่นใจอะครับสามารถทำได้หมดซึ่งถามว่าไอ้ที่ผ่องบอกมาครับ หลายทรงมันไม่ได้เข้ากับผ่องเลยเพราะผ่องไม่ได้เป็นคนแบบ หน้าตาดีอะไรที่จะทำได้แบบนั้นน่ะนึกออกไหมแต่ ความมั่นใจต่างหากครับที่มันช่วยเราสมมุติว่าเราชอบเราไปดูพระเอกซีรีส์มาอย่างผ่องอะ มีทรงหลายทรงนะที่เลียนแบบมาเลย แล้วก็ชอบเป็นการส่วนตัวซึ่งมันไม่เข้ากับผ่องเลยแต่ผ่องรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบเพราะเราชอบเรามั่นใจเราเลยอยากหวีทรงแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นอะไรที่เรารู้สึกมั่นใจนะครับอะไรที่เราชอบ ถ้ามันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับเราสามารถทำได้หมดนะครับ วันนี้นะครับลุคก็ประมาณนี้นะครับที่นำเสนอ ครับจบคลิปแล้วเดี๋ยว ผ่องต้องออกไปหาพี่
Gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
สาวและยังไง ก็ ฝากทุกคน ติดตามผ่องเรื่อยๆนะครับผ่องอาจจะมีอะไรเล่นๆอย่างเงี้ย
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
มา ทำตัดคลิปสนุกสนาน มาเล่นคลายเครียดนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตาม ด้วยนะครับแล้วก็
I never wanna look at a house in the garden.
เดี๋ยววันนี้ ผ่องต้องออกไปแล้ว นะครับ
I never wanna lock you down.
ก็ไม่ลืม นะครับ เดี๋ยวปลาไปฝากพี่สาว ก่อน
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
ถ้ายังไงก็ เจอกัน นะครับใน โอกาสถัดไปนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีจ้า